เออฉันนอนคว่ำอย่างเงี้ยก็ต้องมีคนนวดหลังใช่ไหม
นายเป็นอะไร
อ่ะฉันก็เป็นมนุษย์ไง
อ๋อเหรอ ในความจำเสื่อมเหรอจำไม่ได้เหรอ
ใช่จำไม่ได้เลยว่าแต่เธอเป็นใครเนี่ย
นายติดหนี้ฉันนะรู้ไหม
ฮะติดหนี้เหรอติดหนี้ได้ไงอ่ะฉันเป็นเด็กช่างนะอย่าลืมสิ
นายเป็นลูกน้องฉัน
ฮะ
ฉันอยากกินข้าวนายก็จะประทานมาให้ฉันอยากได้เพชรนายก็ไปขุดมาให้
เอาคนสติปกติมาคุยกับฉันดีกว่าไหมอ่ะ
นายว่าไงนะ
เออ
อย่าทำให้ฉันหัวหน้าโกรธ
อย่า
ฉันหัวหน้าอย่าเขาแค่จำไม่ได้
ฮะ อะไรเนี่ย
แล้วกันข้าเห็นกับคนจำไม่ได้ การนั้นมันเป็นยังไง
อะไรนะ
นายความจำเสื่อมเพราะอะไรเหตุการณ์ล่าสุดที่นายจำได้คือสิ่งไหน
ตอนนั้นฉันซ่อมรถบัสอยู่นะ
ฉันจำไปถึงไกลขนาดนู้นแล้วความเขาสลบหายหมดแล้ว
จำตอนก่อนที่ซอมบี้กำลังจะเกิดขึ้นนะครับ
มันไกลมากเลยนะ
ก็
นายรู้หรือเปล่าว่าเราต่อสู้กับอะไรอยู่ณปัจจุบันนี้
นะก็เห็นแต่พูดว่าซอมบี้ซอมบี้สรุปมันคืออะไรอ่ะ
เออมันคือสิ่งมีชีวิตที่ติดเชื้อแล้วพวกเราคือผู้รอดชีวิต
ยศ stop อ๋ออารมณ์ประมาณว่าเหมือนผีดิบอะไรงี้ป่ะที่แบบว่าเคยดูในหนังอ่ะ
แสดงว่านายไม่ได้โดนศัตรู
พูดเรื่องอะไรเนี่ย
เขาอาจจะสมองปั่นป่วนก็ได้ลองจับเขาไปทรมานดู
เดี๋ยว
ไม่ได้ผลท่านไม่ได้ผล
ไม่ได้ผล
เอ่อคือผมก็เป็นผู้ชายนะแต่ว่ากับผู้หญิงเนี่ยผมก็ไม่ค่อยกล้าลงไม้ลงมือนะถอดชุดเกราะต่อยกับผมไหม
อ้าวพูดอย่างนี้มาสิ
ให้ไวเลยถ้างั้นน่ะเด็กช่างก็ทนไม่ได้เหมือนกัน
มาลุกขึ้นมาลุกขึ้นมามาลุกขึ้นมา
อย่าอย่าท่าน
อย่าท่านอย่า
เฮ้ยลุกไม่ขึ้นเฉยๆนะโดนธนูเสียบหลังไปเมื่อกี้แล้วทำไมต้องลุกธนูด้วยล่ะเนี่ย
ก็เราไม่ก็เรามีสิ่งนี้ทำให้นายสลบไง
มันไม่เรียกสลบอ่ะ
ยาสลบ
มันไม่เรียกสลบหรอกแต่มันปวดอ่ะ
แล้วทำไมเขานอนท่านั้น
อ๋อ มันเจ็บหลังไงจะให้นอนคว่ำเหรอไอ้ไม่ใช่จะให้นอนหงายเหรอ
เขาบอกเขาจะไปจ้องมองสาวตอนแรก
หรอ
จังหวะนี้แหละ
อ๋อหรอ
ไปแล้วไปละบ๊ายบายเจอกัน
ไปไหน
ไปแล้วเจอกัน เผลอแค่นั้นแหละบ๊ายบายเจอกันฉันไม่อยู่หรอกนะ ย่อยโอ้โห อันนี้คืออะไรเนี่ยขี่ได้ปะเนี่ย
มา
ขอบใจโอ้ยโอ้ยโอ้ย
หยุดถ้าไม่หยุดข้าจะฟันเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้
เนี่ย โอ้ยเจ็บ โอ้ย
จับเขา เขาเป็นคนไข้มีโรงพยาบาล
ไอ้โย โอ้ยโอ้ย
จับมันเอาไปเรา
โอ้ย
ท่านมีอาหาร
เอาไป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 
นายอ่ะนายคือคนไข้เหรอ
อะอะไรอ่ะ
นายมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
นั่นดิ
เขาเป็นไร
เขาจำความจำความจำเสื่อม
ความจำเสื่อมเคสนี้รักษายากด้วย
เอ้ย
หนึ่งบวกหนึ่ง
เท่ากับสองไง
เฮ้ยนี่ความจำเขาดี รักษาเสร็จเรียบร้อยแล้วกลับบ้านได้เลย
จะบ้าหรือไงเรา โอ้ยหลังฉันโอ้ยเมื่อกี้ยังนอนเล่นอยู่ตรงนี้เลยอะว่าแต่เกิดอะไรขึ้นเหรอ
โอ้ย เหนื่อยนะต้องเล่าใหม่หลายรอบนี่ฉันเหนื่อยนะ
แล้วเกิดอะไรขึ้นนะท่าน
อืมอ๋อผมชื่อนนท์ไงผมเป็นเด็กช่างอะ
จำชื่อตัวเองได้นี่
แค่นั้นแหละ
เออแล้วทำไมต้องง้างธนูใส่ด้วยอ่ะอันนี้ของเล่นหรือของจริงเนี่ย
ของเล่นของเล่นของเล่น
งั้นเหรอ
เด็กช่างจริงต้องต่อยตึงดิ
มาถ้างั้นพร้อมแล้ว
เออเออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย เอ้ย
ซ้าย
เย้ เย้
เออเอาเลย
เย้ เย้ สู้นะเว้ย เจเหรอเป็นแค่รุ่นเจก็โถยนี่ โอ้ยเดี๋ยวขี้โกงดิโอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนโอ้ยร้อนโอ้ยโอ้ย
หมอใหญ่จัดการ ให้เขาความจำกลับมา
ฮะ
ทุกคนหลับตาก่อนหลับตาหลับตา
เอ๊ะจะทำอะไรอ่ะ
หันหลัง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 
หันหลังหันหลังให้หมดเลยหันหลังให้หมดเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทุกคนหันหลังทำไมอ่ะเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หันหลังหันหลังให้หมดหัน
หันหลังหันหลังหันหลัง
หมอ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 แล้วหมอควักทำไมอ่ะควักควัก
เฮ้ยอย่าแอบมองสิฉันกำลังจะรักษาเขาน่ะเฮ้ยอย่าแอบมองนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวไม่อ๋อ